ทำ3ดาวภูเขาพยัคฆ์ง่ายๆมาดูกันเลยนะครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามาทำภารกิจภูเขาพยัคฆ์นะครับหรือว่า Tiger Mountain Challenge นะครับผมนะฮะใน Clash of Clans นะครับโดยแรกเริ่มเลยนะครับผมนะให้เราวางยักษ์ตรงนี้1ตัวนะครับผมนะฮะจากนั้นให้วาง Queen ไปทางซ้ายของยักษ์นะครับให้ X-Bow ยิงยักษ์นะครับผมนะฮะจากนั้น Queen ยิง X-Bow อันนี้คือแผนนะครับแผนของผมนะฮะ จากนั้นเสร็จเดี๋ยวรอสักครู่ให้ Queen ยิง X-Bow แตกนะฮะแล้วให้ซุปเปอร์ยักษ์ทุบกำแพงแตกนะครับให้ Queen อยู่ทางซ้ายของยักษ์นะครับแรกเริ่มนะฮะมานะครับผมนะฮะ จากนั้นนะครับให้ยักษ์เข้าไปรับ damage ก่อนนะครับ โอเค Queen ก็ยิงไปแล้วเราเตรียมยักษ์อีกหนึ่งตัวปล่อยไปให้เดินไปข้างหน้าเพื่อรับ damage แทน Queen อีกเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะ จากนั้นให้ Queen ยิงไปนะครับให้ Queen ยิงป้อม Wizard นะฮะโอเคครับ นี่เราก็ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไป โอเคครับ พอเมื่อตรงนี้นะฮะให้มาใน step ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม จากนั้นให้ Queen เดินเข้าไปข้างหน้า รอให้ Queen เดินไปที่ Inferno ก่อนนะฮะแล้วเตรียมยาล่องหน1ขวดครับตรงนี้ หยอดเข้าไปใส่ที่ Queen นะครับผมนะฮะเพื่อไม่ให้ Inferno ยิง Queen นะครับจากนั้นพอใกล้จะเสร็จใกล้จะแตกก็คือปล่อย ability แล้วก็ปล่อยขวาน1ตัวตรงนี้แล้วก็ปล่อย Wizard ตรงนี้นะครับให้เข้าไปปล่อยขวานก่อนปล่อย Wizard แล้วก็ปล่อยน้ำยายาพิษ2ขวดตรงนี้นะครับผมนะเพื่อจัดการทหารเฝ้าทัพของฝั่งตรงกันข้ามนะครับแล้วก็จัดการ King ให้เสร็จนะครับผมนะจากนั้นก็ปล่อยน้ำยากระดูกทั้ง2ขวดแต่ปล่อยคนละมุมตามลูกศรที่ผมบอกนะครับผม ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมรอสักครู่ให้ Queen กับ Wizard นะครับก็คือพ่อมดยิง King ของฝั่งเขาให้ตายก่อนนะครับโอเคเมื่อตรงนี้เสร็จปุ๊บให้ท่านผู้ชมปล่อยยักษ์ทั้งหมดโดยปล่อยเรียงกันนะครับผมนะปล่อยเรียงกันอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ปล่อย King ข้างบนหัวสุดนะครับ จากนั้นตรงนี้ให้ปล่อย มนุษย์ขวานนะครับปล่อยทุกตัวแล้วก็ปล่อยลุง Warden หนึ่งให้ตามหลังมนุษย์ขวานแล้วก็ปล่อยหมูทั้งหมดนะครับ จากนั้นตรงหัวมุมตรงนี้ทางเข้าบ้านปล่อย Wizard มาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำยาฮิลตรงหน้าบ้านตอนที่ Wizard เดินเข้าไปนะครับผมนะฮะ จากนั้นนะครับกด ability ของลุง Warden นะครับผมนะฮะเมื่อตรงนี้เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็ให้ปล่อยฮิลอีก1ขวดเมื่อขวานเข้าไปตีกำแพงข้างหน้าครับเนี่ยฮะ ปล่อยเลยนะครับตรงนี้นะฮะปล่อยน้ำยาฮิลไปนะครับผมนะฮะ รอให้หมูตี X-Bow แตกนะครับเราอย่าเพิ่งปล่อย เปิด ability ของ King นะครับรอโอเคครับจังหวะนี้คือเราปล่อย ability ของ King ให้ไปตีกับ Queen ของฝั่งเขานะครับ เตรียมน้ำยาหายตัวอีก1ขวดนะครับเอาไว้หยอดใส่ทหารของ King นะครับผมนะฮะให้หยอดเยื้องๆกันนะครับอุ้ยหยอดผิดที่จริงต้องหยอดเยื้องๆกันนะครับผมนะฮะเรามาลุ้นกันว่ามันจะได้ไหมนะครับผมนะฮะว่ามันจะได้3ดาวไหมนะครับผมปล่อยผิดไปโทษทีครับท่านผู้ชม โอเคครับนี่ก็ไปแล้วนะฮะผมว่าน่าจะได้นะครับดูจากทรงนะฮะ โอเคครับ King Wizard มาลุ้นกันนะฮะ โอ้พอมาตายแต่ขวานมาทันนะครับผมนะฮะ โอเคครับเหลือเทสลา1 เสานะครับผม ตอนนี้ขวานก็ลงมาเหลือ15วินะครับ4 3 12 11 10 9 8 7โอเคครับเราก็เก็บ3ดาวง่ายๆไปแล้วนะครับผมนะฮะสำหรับ Clash of Clans ภารกิจภูเขาพยัคฆ์นะครับผมนะฮะถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ